นะมันอยู่ใกล้แม่น้ำ
ใช่
ฮะ
เนี่ยตอน
อีกละ
ตั้งที่ผมมาเมื่อกี้ใช่ไหมที่ผมมาเมื่อกี้จากหมู่บ้านอะไรนะ
เลโพเด
หมู่บ้านเลโพเดมาถึงนี้แล้วก็จะเข้าหมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้าน
โทโดวาเล
โทโดวาเล มาจากหมู่บ้านเดโทเด
เลโพเดค่ะ
เลโพเดแล้วก็จะเข้าหมู่บ้าน
โทโดวาเล
โทโดวาเลเออตอนนี้ยังไปไม่ถึง เมาด้วยแล้วก็
เมาโด
เหนื่อยแล้วก็ตอนนี้แดดน่ะดูสิแดดแดดร้อนมาก ก็มีกระท่อมตรงที่เขาปลูกข้าวเขาจะมีเถียงถ้าคนลาวหรือคนไทยก็จะเรียกเถียงนาใช่ไหมกระท่อมทำใจเถียงนาเล็กๆน่ะ เย็นด้วยนะดูสิ เย็นน่ะตอนนี้ก็เลยพักเหนื่อยกันอยู่ เดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงมันเหนื่อยเนาะ <laughs> จริงไหม เหนื่อย แล้วก็ พี บ้าน โพเดใช่ไหมอะไรนะ บ้านอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ บ้านอะไร
ไหน
บ้านที่พี่กินเหล้ากับแม่
เลโพเด
เออบ้านเลโพเดกินเหล้าไปแก้วน้อยหนึ่งพี่เมาอ่ะเริ่มเมาทีนี้ก็เลยมันเหนื่อยพอเรามาถึงนี่ เหนื่อยดูสิ ก็เลยแอบ เจ้าของเขาไม่อยู่เจ้าของเขาก็เลยแอบทำไร่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นที่มองเห็นน่ะเออตรงนู้นน่ะลึกๆแต่ละตอนนี้เรามองไม่เห็นหรอกเพราะมันลึก เออแล้วก็มาแอบนั่งในกระท่อมก็พักผ่อนเอาแรงก่อน อืม ก็จะเดินต่อครับพอตอนนี้ยังแดดอยู่เดินต่อเพราะว่าพรุ่งนี้จะเข้ากรุงเทพแล้วนี่ วันนี้วันสุดท้ายที่มาเที่ยวแล้วก็มาอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็จะเข้ากรุงเทพ จะเข้าพรุ่งนี้นะเข้ากรุงเทพพรุ่งนี้ ก็เลยหาเก็บภาพอะไรที่ พอจะเก็บได้สวยไม่สวยไม่รู้แต่ก็พอจะเก็บได้แล้วก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆจะให้ เพื่อน ที่อยู่ร้านมาเรียหรือว่าเพื่อนๆที่ นั่นแหละที่อยู่กรุงเทพด้วยกันเนี่ยเนาะเราจะได้ดู ดูกันเนี่ยอืม เนี่ยมันร่มดี เนี่ยเอ้ย <laughs> ดูสิ ดูเจ้าของที่กันสิ
เฮ้อเฮ้อ
อืมไอ้มองสิ
ไม่
ไอ้มองก่อน
ไม่
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> ขนาดเขาที่โตมาอยู่ที่นี่เขาก็ยังบอกว่าเหนื่อยอืมโตอยู่ที่นะโต เกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่เขาก็บอกว่าเหนื่อย แล้วผมอ่ะ เออไม่ใช่ไม่เคยอยู่เขาอย่างนี้เลยอยู่แต่ที่เรียบแล้วมาอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยแล้วก็กินเหล้าด้วยนะหมดไปหนึ่งกลม จะไม่จะไม่เหนื่อยได้ยังไงเมาไปด้วย ดูสิวก็ขึ้นเต็มหน้าเลยสองจุดสามจุด ที่นี่ลมแรงเนาะที่ลมมันแรงแล้วก็อากาศเย็นเย็นตลอดกลางคืนมาเนี่ยต้องห่มผ้านะ สองผืนสามผืนเพราะเย็นมากเลยหนาวด้วยคิดดูว่า เดือนเนี้ยก็ยังหนาวแล้วแล้วถ้าเกิดเป็นเดือนธันวาใช่ไหมพี่ทีรักที่มันหนาว
หนาวมากธันวา
เออถ้าเดือน อ่าเดือนสิบสองเนาะเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย มันจะหนาวขนาดไหนเห็นเขาบอกว่าเอาน้ำใส่ขวดตั้งไว้น่ะกลายเป็นน้ำแข็งนะ เห็นเขาบอกก็อย่างนั้นก็น่าจะจริงเพราะว่าแต่ตอนนี้